หรืออาจจะใช้วิธีงอเข่าก็ได้นะ งอเข่าก่อนนะครับแล้วค่อยเหยียดขาตรงไปนะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะครับการทำท่า hanging leg raise นะครับหรือว่า นั่งนะครับหรือว่ายกขานะครับแล้วก็ห้อยตัวนะครับ ในฉบับของผมเองนะครับว่าผมมีเทคนิคการทำยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกควรจะมี ถุงมือนะครับในการป้องกันมือส่วนนี้มันด้านเร็วนะครับคือด้านมันมี โอกาสอยู่ละนะครับถ้าเราทำเป็นประจำนะครับแต่ช่วยเซฟมันหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยในการยึดจับด้วย เผอิญผมไม่มีราวกลมๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้แทน โอเคก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากการบีบจับให้แน่นก่อนนะครับ ส่วนการเริ่ม ยกขาขึ้นไป ให้ติดนิ่งเนี่ยแรกๆเราอาจจะเหวี่ยงก็ได้นะครับสำหรับคนเริ่มใหม่นะครับก็คือไม่มีแรงในการเฉดก็ พยายามเหวี่ยงไปแล้วก็ชูขึ้นนะครับ อันแรกไม่ติดนิ่งไม่เป็นไรนะครับก็เหวี่ยงไปก่อน นะครับ ใช้แรงเหวี่ยงให้มันยกขึ้นมาก่อนนะครับ เราพยายามติดนิ่งไว้นะครับ หรืออาจจะใช้วิธีงอเข่าก็ได้นะ งอเข่าก่อนนะครับเราค่อยเหยียดขาตรงไปนะ แบบนี้นะครับ งอเข่าก่อน ก็เหยียดขาตรงไป แบบนี้นะครับใครถนัดวิธีไหนก็ลองทำดูนะครับแต่ผมทำนานแล้วนะครับก็เลยสามารถทำแบบนี้ได้ ส่วนการติดนิ่งให้ล็อกสะบักไว้นะครับ พยายามเหยียดขาให้สุดนะครับ แบบนี้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับว่า จะทำได้หรือเปล่านะครับและทำได้นานแค่ไหนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ